อันนี้เป็นสะโพกไก่ผัดกะเพราเอ้ยไม่ใช่กะเพรา ผัดกระเทียมกระเทียม ฉะนั้นก็เป็นอุทาหรณ์นะว่าอะไรที่มันดูดีเกินจริงนะครับผมอะไรที่เขา แถมมาให้หรืออะไรเงี้ยทุกท่านก็ลองเช็ค condition ดูแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:54นะครับผมเกือบจะบ่าย 3แล้วจริงๆผมตื่นอ่ะเที่ยงนิดๆนะผมวันนี้แต่ว่า <laughs> งานมันยุ่งมากเลยนะครับก็เพิ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ผมเพิ่งสั่งมาชุดใหม่นะครับผมแต่ว่าผมจะไม่กินทั้งหมดทั้งชุดนะเพราะชุดหนึ่งเนี่ยมันอยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะตอนที่ผมไอ้นี่ไว้ก็รอบนี้เนี่ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเพราะว่ามันไม่ได้แบบมีการ extend ไปอะไรเงี้ยนะไม่ได้มี whey extend ไม่ได้มี extend นะคือผมมีครบอยู่แล้วนะครับก็ผมจะไม่ได้กินหมด max นะครับผมกินถึงช่วงที่เขาจบกิจกรรม Fire Fat นะก็คือผมวัดค่าร่างกายวันที่ 6 นี้นะครับ6ที่จะถึงเนี่ยเดี๋ยวลืมต่อด่วนนะผมวัดค่าร่างกายวันที่ 6 ที่จะถึงนี้นะครับคราวนี้เนี่ยไอ้วันที่ 6 เนี่ยพอเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะหยุดกินทันทีเลยนะครับผมเพราะว่าก็ตอนนั้น result อะไรก็ไปตรงนั้นหมดแล้วนะครับผมก็จะหยุดกินทันทีนะพอหยุดกินทันทีปุ๊บเดือนหนึ่งหลังจากนั้นนะเราก็จะมาดู result กันนะว่าตอนนั้นตรวจเลือดก่อน <laughs> ตรวจเลือดก่อนนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมมีไขมันมี พวกที่แบบว่าอาจจะทำให้เกิดโรคได้อะไรพวกนี้นะครับผมก็เดี๋ยวดูกันนะครับเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้น 1 เดือนนะครับผมจะไม่กินอาหารเสริมเลยนะผมจะกินอาหารปกติทั้งนั้นนะพออาหารปกติเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ค่อยตรวจเลือดดูอีกทีหนึงนะดูความเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่าเดือนหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่ามันหายไปมันขาดไปร่างกายมันน่าจะปรับเรียบร้อยแล้วนะผมเพราะว่าน่าจะขาดไปหลายอย่างอยู่นะครับเพราะว่าไอ้ของพวกนี้เนี่ยไอ้พวกอาหารเสริมพวกนี้มันมาเพื่อ substitute แบบว่า หลายๆอย่างที่เรากินได้ไม่เยอะอะไรเงี้ยพวกผักพวกอะไรเงี้ยพวกวิตามินอะไรเงี้ยนะผมมันเหนื่อยต่างกันเยอะนะผมถ้าที่ผมลองดูแบบรีวิวคร่าวๆดูนะครับผมเกี่ยวกับสารอาหารที่อยู่ในพวกนี้หมดนะครับแต่ว่าผมก็อยากพิสูจน์ตัวเองนะครับว่ามันยังไงบ้างนะครับผมอ่ะโอเคอันนี้รู้สึกจะ EP ที่100 129 130นะครับผมน่าจะประมาณนั้นนะผมผ่านมาทั้งหมด 4 เดือนแล้วนะครับผม4 เดือนนิดๆแล้ว4 เดือน10 วันแล้วนะครับ อันนี้คือความโป้งความเป๊ะนี่แม่งไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องมาถามผมนะเรื่องไอ้ความแบบดูแลเป๊ะๆออกกำลังกายไม่ต้องมาพูดถึงนะผมไม่ <laughs> โอเคครับเราก็จะมาเริ่มกินกันเลยนะครับผมรู้สึกว่าอันตัวใหม่เนี่ยมันจะมีแถมด้วยนะแถมเป็นนูติโปรแล้วแต่ว่าเป็นนูติโปรเวอร์ชันแบบเป็น plant based นะครับก็คือว่านูติโปรที่ทำมาจากพวกพืชอย่างเงี้ยนะครับผมเขาบอกว่าสารอาหารทุกอย่างมันเหมือนกันหมดนะเพียงแต่ว่าทำมาจากคนละแบบเท่านั้นเองนะเอามาจากคนละซอสเอาอย่างนี้เอามาจากคนละซอสนะครับอย่างของนูติโปรเนี่ยมันทำมาจากนมนะครับผมมันก็ไม่ใช่เวย์100%หรอกนะครับผมมันไม่ใช่เหมือนตัวนี้นะมันจะเป็นซองสีขาวๆนะ ผมไม่ได้กิน nutrient มาผมไม่ได้กินวิตามินมาประมาณ2 วันแล้ววันนี้ได้กินแล้วล้างท้องก็2 วันเหมือนกันเกิดการขาดนะไม่ต่อเนื่องนะแต่ไม่เป็นไรนะไม่ใช่ประเด็นหลักนะเพราะว่าผมต้องฝึกไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวแม่งได้ขาดแน่นอนนะเพราะว่าผมอยากจะให้ทุกท่านเห็นเหมือนกันนะแล้วผมอยากจะรู้เองเหมือนกันว่าถ้าเกิดไม่กินแล้วเนี่ยแม่งเป็นไง <laughs> ค่าเลือดค่าอะไรต่างๆแม่งยังเหมือนกันหรือเปล่านะผมหรือว่าค่าพวกbody composition อะไรพวกนี้นะครับ เราก็สั่งกาแฟเข้ามาแล้วแบบอันใหม่อันใหญ่นะผม50 ซองปึ๊บ ถ้าเกิดว่าผมนอนปุ๊บแล้วเพิ่งตื่นเนี่ยมันจะไม่ได้รู้สึกไอ้นี่ขนาดนี้นะตอนนี้ผมรู้สึกมึนๆหัวนะรู้สึกแบบว่าแม่งขาดสารอาหารนะเพราะว่าตื่นมามันใช้แคลอรี่เยอะกว่าไงมันก็เลย ปึ๊บ อาจจะกินจืดๆมาหลายวันนะคือมันก็เรียกว่าจืดได้ไหมมันก็คือความที่ไอตัวกาแฟมีน้ำตาลอยู่กรัมหนึ่งนะมันก็เลยแบบเพิ่มความหวานเข้าไปได้นะ เรียบร้อยนะ นิวเทรียมนะครับผม แต่มันดีนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นแอลกาเทียมนะผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ตอนเย็นวันนี้เนี่ยผมไปกินข้าวคุณแม่ข้างนอกคุณแม่ผมไปช้อปปิ้งอยู่ แต่ตอนเย็นต้องมาดูว่าจะไปกินข้างนอกด้วย น่าจะหมดทุกอย่างแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมไปทำงานเพิ่มเติมนะเดี๋ยวไปอาบน้ำนะดูว่าจอดข้างนอกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับโอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลา 6:45 นะครับผมเรามากินอาหารเสริมกันนะครับโทรบอกมาแล้วนะครับก็ ล็อกเต็มที่นะครับผม เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับผมถ่ายรูปกินไหลนะครับโอเคนะผมเรามากินข้าวกันนะครับอันนี้เป็นสะโพกไก่ผัดกะเพราไม่ใช่กะเพรา ผัดกระเทียมกระเทียมพริกไทยนะครับผมคลาสสิกแบบนี้เลยนะครับดูกระเทียม อันนี้เป็นข้าวประมาณเกือบ100 กรัมนะครับ ที่เด็ดก็คือเป็นแกงจืดอันนี้นะผมชอบมากเลยนะไม่ได้กินนานแล้วจะทำให้คล่องคอมากขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับผมโอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลา 1:30 นะครับผมคือผมเผลอหลับไปนะผมตอนช่วงประมาณ4 ทุ่มนะครับผมแล้วตื่นประมาณ เที่ยงคืนนิดๆนะครับผมเกือบ 1:00 นะครับก็งงเหมือนกันนะว่าคือมันง่วงนะผมแล้วมันก็หลับไปเองนะครับมาดูหุ่นกันนะครับผมตอนเช้ากับตอนเย็นนี่ต่างอะไรนะ <laughs> ตอนเย็นอ้วนกว่านะครับผมแบบนี้นะครับ โอเคนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับหลังจากแฟตลงไป 17% กึ่งซับ 18% นะน่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ผมลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยถ้าเกิดลงไป15 14อะไรพวกนี้นะแม่งก็แบบ คือแม่งน่าจะใช้ชีวิตลำบากแล้วนะช่วงนั้นเพราะว่าถ้าเกิดลงแฟตลงไปเยอะขนาดนั้นเลยแล้วแบบไม่เล่นไม่อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะแบบรู้สึกว่ามันเร็วๆนิดนึงนะครับผมก็เรามากินอาหารเสริมกันนะครับ โอเคนะครับนูติโปร นูติโปรนะครับผมคือนูติโปรเนี่ยอย่างที่ผมว่าไปว่ามันมี2 variant นะครับมีเป็น base จากนมนะผมกับ base จากพืชนะผมโค้ชผมบอกว่าให้ลองผสมกันดูนะผมเพราะว่ารสชาติมันต่างกันเล็กน้อยนะผมไม่เล็กน้อยบอกมันอะไรของเขาไม่รู้นะเดี๋ยวลองดูลองนูติโปรนะครับผมมันก็คือนูติโปรนะแต่ว่ามันชื่อ multi plant นะครับผมโค้ชผมบอกว่ามันก็คือเป็นอันเดียวกันเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าผลิตจากคนละซอสเฉยๆแต่ว่าพอผสมกันแล้วรสชาติมันจะดีกว่าอะไรเงี้ยบอกว่าผมว่าอะไรวะผสมอะไรวะก็เหมือนกันไม่อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมลองดูนะลองดูว่าโค้ชผมจะขายของอีกหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นฟรีนะครับผมคือผมได้มาแบบฟรีเพราะว่า ผมซื้อเซตใหญ่ใช่ไหมครับแล้วเดือนนี้เขามีโปรมันก็เลยฟรีนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับงงเหมือนกันเหมือนถุงมันรั่วครับผมต้องลองเขย่าดูอย่างนี้นะอันนี้ไม่รั่วนะเพราะว่า ไอ้กล่องเนี่ยอยู่ๆมันก็มีแบบเหมือนกับว่าหลุดลอดออกมานะ เนี่ยนะโอ้โหรั่วอะไรรั่วเนี่ยโอ้รั่วโอ้ เนี่ยคาจอเลยเนี่ยอันนี้ไม่รั่วนะอันนี้ไม่รั่วนะอันนี้ไม่รั่วโอเคอันนี้ดีไม่รั่วนะแต่ว่าอันนี้รั่วผมถ่ายบอกโค้ดผมก่อนอันนี้นะครับผมเพิ่งเปิดซอง multi plant ออกมานะครับก็ผมไม่รู้มันเคลมได้ไหมนะผมให้โค้ดดูก่อนนะครับผมนี่นะครับโอ้โห นี่นะครับผมก็มันรั่วนะครับซึ่งคือตอนแรกเนี่ยผมเปิดไอ้นี่มาแล้วผมงงที่ว่าผมเปิดกล่องมาใช่ไหมแล้วมันก็แบบมีเนี่ยนะมีฝุ่นอย่างเงี้ยผมก็งงไอ้อะไรวะมันรั่วมาจากไหนอะไรเงี้ยก็ลองดูหลายๆซองดูไอ้พวกนี้ผมยังไม่ลองดูนะแต่ว่ามันรั่วนะผมก็ฝากไว้ทางแบรนด์ด้วยนะว่าควรจะทำยังไงดีนะครับ นี่คือแชร์ออกจอเลยนะผมเก็บไอ้ซองนี้ไว้ด้วยนะไม่เคยเห็นผมกินมาอย่างเงี้ยอันนี้ไม่รั่วนะเพราะว่าผมจำเป็นต้องกลับไปเช็คทุกอันเลยนะว่ามันรั่วอันเดียวหรือเปล่านะหรือว่าหลายอันมันรั่วด้วยโอเครั่วอันเดียวนะโอเคนะครับก็เก็บไปเดี๋ยวส่งให้โค้ชผมนี้ นี่เป็น multi plant นะผมก็คือว่ากลิ่นมันก็คล้ายๆกับนูเทโปที่ผมกินเลยนะ ลองผสมมาดูนะดูรสชาติมันเป็นยังไงมันจะมีความเปลี่ยนแปลงแตกต่างหรือเปล่านะ สีมีความเขียวขึ้นเล็กเล็กน้อยนะ สายวีแกนก็บอกสายวีแกนนะกินอันนี้ซึ่งเป็นของแถมนะผมก็ลองดูก็ได้นะเพราะผมมีตัวนูติโปตอนนั้นเยอะแล้วนะ ก็จะได้รู้กันนะว่ามันนัวจริงมันจริงอะไรของพี่แกของเรียกว่าเจ๊แล้วกันนะของเจ๊แล้วกัน <laughs> ของเจ๊กันเนี่ยมันยังไงนะ อ่ะโอจิชาได้อ่ะเอาให้มันครบๆนะ ผมไม่แปลกใจนะว่าทำไมเขาถึงแถมนะผมว่าแม่งเก่าเดี๋ยวดูวันผลิต วันผลิตจริงด้วยนะเพราะว่ามันผลิตตั้งแต่ปี 2020 อ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูผลิตวันที่ 11 เดือน 12 2020 หมดเดือน 12 นะอีกประมาณ 6 เดือนหมดอายุอ่ะ คุณเห็นไหม วันปีเดือนผลิตนะคือแม่งกำลังจะหมดอายุแล้วเนี่ยนะแม่งผลิตมาประมาณปีกว่าแล้วนะ แม่งเฮ้ยเซ็งเลยเซ็งเลยนะคือผมเข้าใจว่าความที่มันเป็นของวีแกน weight อะไรเงี้ยมันขายไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าคนเป็นวีแกนมันน้อยอ่ะผมปกติคนก็กินธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะปวดหัวเลยนะครับผมหัวร้อนเลยปวดหัวเลย ก็มันขึ้นแต่รสชาติมันไม่ชัดเท่านูติโปนะ ฉะนั้นก็เป็นอุทาหรณ์นะว่าอะไรที่มันดูดีเกินจริงนะครับผมอะไรที่เขา แถมมาให้หรืออะไรเงี้ยทุกท่านก็ลองเช็ค condition ดูแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดแถมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยไม่ต้องแบบไม่ปกติแล้วเข้าใจไหมครับ ตัวล้างท้องมาไอ้ล้างท้องแม่งหมดอายุอีกวะผลิตปี 2021 นะเดือน 9 2021 หมดปี 2023 นะก็ผลิตได้ประมาณ7-8 เดือนนะซึ่งความที่มันเป็นซองอลูมิเนียมอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยห่วงหรอกเพราะว่าซองอลูมิเนียมมัน seal แบบ 100% อยู่แล้วคือมันไม่ร้อยหรอกครับเพียงแต่ว่ามันสูงมากมันทำให้อายุมันอยู่นานมากนะ ไม่ได้กินวันสองวันแล้วคิดถึงเหมือนกันนะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยผมถ้าที่ผมสังเกตได้นะถ้าที่ผมรู้สึกได้คือว่าไอ้ตัวล้างท้องตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเรากินแล้วเราแบบว่าไปเข้าห้องน้ำเลยนะเข้าไปแบบเราตอนแรกคิดว่าเอ้ยมันเข้าดีไหมวะหรือไม่เข้าดีอะไรเงี้ยพอไปนั่งปุ๊บมัน กระจุยเลยนะครับแต่ว่าตอนที่ผมไม่กินอ่ะผมรู้สึกได้ว่าเข้าดีวะเอ๊ะหรือไม่เข้าดีเอ๊ะลองไปเข้าดีกว่าเข้าไปปุ๊บมันก็ต้องใช้แรงนิดนึงนะผมในการเบ่งออกมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะผมซึ่งเท่าที่ผมเข้าใจก็คือว่าผมชินกับไอ้เนี่ยจนมันง่ายจนมันผิดปกติไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคือมันง่ายแบบง่ายมากมันกระจุยกระจายเลยนะผมแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าเป็นปกตินี่คือมันก็จะไม่ได้กระจุยกระจายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งไอ้เนี่ยผมมองว่ามันทำให้ผมเสียนิสัย <laughs> คือแม่งกระจุยทุกครั้งอะนะ เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมต้องไปล้างเท้าละแม่ง นิวเทรียมติดนูติแพนแม่งติดเต็มตีนหมดแล้วเนี่ย เรียบร้อยนะเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนนอนนะครับโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลา 4:52 นะผมก็เดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวนอนกันแล้วนะครับผม คือผมขอ clarify ก่อนนะครับผมคุยกับโค้ชคือตอนแรกเนี่ยผมก็ส่งวิดีโอเข้าไปนะผมนึกว่าโค้ชผมนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ตีหนึ่งครึ่ง ตีสองเงี้ยยังไม่นอนนะครับผมเขาก็ตอบผมแล้วบอกว่าอ๋อเดี๋ยวแจ้งให้นู่นนั่นนะครับผมคือตอนที่เขาซื้อของนะครับผมในเขาเรียกเว็บไซต์ของเขานะครับผมมันก็จะมีบอกอยู่แล้วว่าสินค้าหมดอายุวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับไอ้ที่แถมฟรีเนี่ยนะครับผมก็เป็นการบอกล่วงหน้านะครับผมแต่ว่าไอ้ที่ผมมีปัญหาก็คือว่ามันรั่วนะครับผมมันไม่ได้มีปัญหาว่ามันจะหมดอายุหรืออะไรอย่างงี้นะครับผมก็ต้องพูดตามตรงว่ามันเป็นการชินเสียที่ดีนะเพราะว่าของที่จะแถมเนี่ยมันกำลังจะหมดอายุนะอะไรอย่างเงี้ยนะก็โอเคนะครับแต่ว่าผมไม่โอเคแค่ว่ามันมี defect ใหม่เฉยๆนะครับผมก็เรามากินอาหารเสริมกันนะครับตัวสุดท้ายนะครับผม ไขมันดีนะครับคือตอนผมสั่งเนี่ยผมก็สั่งผ่านโค้ชผมนะผมไม่มานั่งกดเองนะเพราะว่าโค้ชผมเขาก็จะแบบแบบนี้มันถูกกว่านะแบบนี้มันได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะผมไม่อยากพลาดนะครับผม ก็ไอเดียนะครับผมก่อนนอน โอเคนะครับผมเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวผมไปทำงานเล็กน้อยแล้วก็จะนอนแล้วนะผมวันนี้ผมจะพยายามไม่นอนเช้าเนาะก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้อีกทีนึงขอบคุณมากที่ดูจบเลยนะผมสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ